เอาเลย
สวัสดีฮะเอ่อนี่จะเป็นการสาธิตนะฮะผม การกินแบบสไตล์เกาหลีนะฮะ
สาธิตที่ภาคบอลเหรอครับ
ครับผม
เดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกู
ก่อนอื่นนะฮะ เราก็เราก็แผลผักก่อนนะฮะ
แอบอ่าครับ
แผลผัก
ผักใส่โกชูจัง
โกชูจังนะฮะ
อะไรนะ
มะละกอ
ชูจังนี่เป็นน้องชูใจนะฮะ แล้วก็ใส่มะละกอมะละกอดองนะฮะ
คล้ายๆอะไรคล้ายๆคล้ายๆชูสีป่ะเหมือนชูสีนะ
ครับผม
นะครับ
อ่า เสร็จแล้วก็ใส่พิมพ์กิมจิฮะกิมจิ
กิมจิกิมจิ กิมจิ
กิมจินะฮะ
กิมจิ
กิมจิแล้วอะไรต่อฮะตับผักผัก
สลัดเม็กซิกันนะครับ
อ่ากำลังสลัดเม็กซิกันนะครับผม
ต่อด้วย
พริกพริกเขียวฮะ
เรียกเรียกพี่เลยครับ
อันนี้ไม่เผ็ดนะครับพริกตัวนี้พริกไม่เผ็ดนะฮะ
ทำไมไม่ไม่เผ็ดครับ
อ่ะเพราะมันพลิกไปพลิกมาฮะ
จะด่าเจ้าเยี่ยจริงเลยนี่โหดมากอะ
ตบท้ายด้วยซอสโกชูจัง
รอนิดนึงนะฮะ และจริงๆนี่ผมจะบอกว่าทุกคนเข้าใจผิดนะครับอยากกินคำเล็กๆนี่มันไม่ใช่ครับ
ครับ
ของแท้นี่มันต้องกินอย่างนี้นะฮะ ก่อนที่จะกินนะครับ ผมขอแนะนำให้อ้าปากกว้างสุดเท่าที่ท่านจะทำได้นะฮะ
มองกล้องกันช้ามองกล้องกันช้าอ่าสวยสวย
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
ต่อมานึกถึงหน้าพ่อ
ผมอ่า
ถ้ายังไม่
หน้าแม่ไว้ครับ
ถ้ายังไม่พอนะฮะ
อ่าเดี๋ยวอ่าอย่างงี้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 
อ๋อ
ออกปากตรงนี้เลย
อ่าอย่างงี้
และและแดกได้เลยนะครับผมเอ้ยรับประทานได้เลยนะฮะ
อู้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 ยี่สับคอ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อ่าสองกูสวยสวยสวย
พี่กรณ์หญิงไม่พูดด้วย พูดหน่อยดิ
ขวาขวากระตุ้นกระตุ้นไอ้เสร็จนิ่งๆเลยมันกระตุ้นเฟรมไม่กระตุ้นเลยไอ้กระตุ้นใหญ่เลยเนี่ยปากเหี้ยใหญ่
กูกำลังจะเลอเลยเรื่องเมื่อกี้
Peace โอ้ย
เอานะเอาบุเอาบุ้งพูดดิ
วิส
พูดดิ
จะพูดเดี๋ยวแกล้งโอ้โห
รสชาติเป็นไงครับ
มีกระโถนไหม
ครับความรู้สึกแรกกับความรู้สึกหลังความรู้สึกสุดท้ายเป็นไงบ้างครับ
คือผักกาดหอมมันแหย่เข้าไปในคอครับผม
แล้ว
มันจะชวนมามา
อยากจะบอกว่า
ดิ้นนะดิ้น
นี่พูดพูดแบบว่านักวิชาการนะฮะ
ครับผมวิชาการนะครับ
การไปคำแรกครับผมอื้อหือเต็มนะฮะ
ทำไมครับ อะไรครับ
นี่เต็มปากจนล้นจนคอเลยฮะ พอกัดคำที่สองฮะ
ครับผม
ขย้อนเลยฮะ
อะไรผักเหรอครับ คอเหรอครับ
น้ำในคอ
อะไรคออ๋อแล้วสุดท้ายรสชาติเป็นไงบ้างครับ
มีกระโถนไหมฮะ
ทำไมครับ
อ้วก
จริงๆ
โอเค